สวัสดีค่ะ บ้านสวนยิ้มสุขนะคะ มันมาถ่ายทุ่งนาให้ดูนะคะ ตอนนี้ข้าวโตมากแล้วค่ะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ ตอนที่ถ่ายให้รอบแรก ยังไม่ได้หว่านข้าวเลยนะคะ ตอนนี้ข้าวโตมากแล้วนะคะ บ้านสวนยิ้มสุขนะคะ นี่นะคะ มาถ่ายทุ่งนาให้ดูนะคะ เขียวเลยนะคะ โตมากแล้วค่ะ สวยเขียวหมดแล้วนะคะ กระท้องทุ่งนานะคะ นี่นะคะ ข้าวงามหมดเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนแรกเขาเพิ่งจะไถนะคะ ตอนนี้เขียวหมดแล้วค่ะ ทุกแปลงเลยนะคะ นี่นะคะ ทุ่งนานะคะ งามหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ ความงามของเขานะคะ ต้นข้าวนะคะ ข้าว มาถ่ายให้ดูนะคะ มาอัปเดตนะคะ นี่นะคะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ โตขึ้นเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆ ข้าวทุ่งนาโตหมดแล้วนะคะ กอข้าวใหญ่หมดแล้วนะคะนี่ค่ะ กอแตกกองามงามค่ะนี่นะคะ งามมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะนี่นะคะ กอข้าวทุ่งนา นี่นะคะ ต้นข้าวค่ะ จากทุ่งนานี่นะคะ เขียวใหญ่มากเลยค่ะ โตมากแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ น่าจะไม่กี่เดือนก็จะได้ ตั้งท้องแล้วนะคะ ข้าวเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเริ่มแบบ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ ถ้าเขาตั้ง ท้องรวงข้าวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ทุ่งนาเขียวไกล โอ้ไกลตาเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ จากตอนที่ถ่ายยังเป็นนาโล่งๆเขากำลังจะ ตีดินนะคะ เพื่อจะหว่านข้าวนะคะ หว่านต้นกล้านะคะ ต้นข้าวนะคะ ตอนนี้ข้าว เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะ ดูนะคะ เต็มท้องทุ่งนาเลยค่ะ มองไปทางไหนก็ เขียวมาเลยนะคะ ทุ่งนานะคะ เขียวงามเลยค่ะ นี่ค่ะ